ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ซ่อมแอร์รถยนต์ Channel คลิปนี้ผมอยู่กับ Toyota Commuter นะครับเป็นคลิปล้างแอร์ตู้หลังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับคลิปนี้ผมจะทำอะไรบ้างนะครับถอดอะไรบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันที่เพดานหลังคานะครับก็ส่วน มากแล้วจะเป็น คลิปล็อกพลาสติกนะครับ แล้วก็มีไฟส่องในรถนะครับ เป็น น็อตเกลียวปล่อยนะครับ ส่วน ฝ้าเพดานนะครับก็มีเป็น2ชิ้นนะครับชิ้นด้านหลังกับด้านหน้า ด้านหน้านี่ รวมไปถึงบริเวณตรงที่คนขับด้วยนะครับหน้ารถนะครับ ก็มีพลาสติกเสาหน้ารถนะครับบังแดดนะครับแล้วก็ด้ามจับ อยู่บริเวณหน้ารถนะครับ ก็เป็นน็อตไม่ได้ยากนะครับก็ผมก็เลยขออธิบายแบบคร่าวๆนะครับคลิปนี้ ส่วนใครที่อยากทำเองนะครับ ก็แนะนำ ตามเป็นดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะครับเป็นแนวทางนะครับ ส่วนน็อตปัดแอร์นะครับเป็นคลิปล็อกนะครับก็งัดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับส่วนน็อตนะครับก็มี4ตัวนะครับบริเวณ ที่ตู้แอร์นะครับตรงบริเวณพัดลมนี่ฝั่งละตัวนะครับแล้วก็ช่อง สวิตช์ พัดลมนะครับ อยู่2ตัวนะครับฝั่งละตัวครับ ส่วนน็อตยึด มอเตอร์ตู้แอร์นี่ครับก็มี5ตัวนะครับเป็นเบอร์10ตัวสีดำนะครับ แล้วก็มี ท่อน้ำทิ้งฝั่งละ1จุดนะครับที่ต้องถอดออกแล้วก็ ท่อน้ำยาแอร์2เส้นนะครับ ส่วนน็อตที่แกะ ตู้แอร์นะครับเป็นน็อตตัวสีขาวนะครับก็เยอะอยู่ครับ ก็ต้อง อาศัยความจำนะครับ ส่วนรถ คันนี้นี่ที่เข้ามานี่ไม่เคยล้างแอร์ตู้หลังมาก่อนนะครับ ขี้ฝุ่น เข้าไปอุดเต็มนะครับ ก็สาเหตุที่ลมไม่แรงนะครับ อันนี้เป็นมอเตอร์2ตัวนะครับซ้ายขวา ครับแล้วก็ตู้แอร์เป็นตู้แอร์ แบบยาวนะครับ ก็ต้องถอดออกมาล้างนะครับ ส่วนด้านหน้านี่จะเป็นตัวดักน้ำนะครับอย่าให้น้ำกระเซ็นนะครับ ก็เข้าขี้ฝุ่นเข้าไปอุดจนลมผ่านไม่ได้นะครับใส่ที่ลมไม่แรงนะครับ ขออนุญาตภาพตัดภาพมาตอนที่ผมล้างนะครับและตอนประกอบตู้นะครับก็เห็นได้ชัดนะครับหลัง ก่อนและหลังล้างนะครับ ส่วนใครที่จะถอดก็พยายาม ถ่ายภาพไว้ก่อนนะครับการลืมนะครับ เพราะว่าสายไฟเดินยังไงนี่ครับ ส่วน resistance ก็มีแค่ตัวเดียวนะครับ พัดลม2ตัว สายไฟตำแหน่งเดินนะครับ ก็จะมี สายไฟ สั้นๆอยู่นะครับ เป็น หางเทอร์โมนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มี ปลั๊กแค่ปลั๊กเดียวนะครับ ที่เราถอดนะครับ บริเวณ ด้านข้างนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น2ตัวนะครับ ตัวเดียวเหมือนกันนะครับ ตรงกลางนะครับ ตอนนี้ผม ใส่ประกอบกลับแล้วนะครับ ก็ยึดน็อตให้แน่นนะครับ แล้วก็แวคคัมเติมน้ำยานะครับ ตอนแวคคัมเติมน้ำยาผมทำไว้เยอะนะ คลิปนี้ขออนุญาตไม่อธิบายนะครับ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แวคคัมเติมน้ำยาได้เรียบร้อยแล้วครับ ลองพัดลมลองแอร์ก่อนที่จะประกอบกลับนะครับ พัดลมก็ แรงดีขึ้นนะครับ ส่วนด้านหน้านี่ครับ ผมก็ได้ถอด ออกมาล้างเหมือนกันนะครับ แต่ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เกี่ยวกับตอนถอดตู้แอร์ ตู้หน้านะครับของรถตู้นะครับ